สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูข้าวโพดอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราอยู่กันในหน่วยฝน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในหน่วยฝนเนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง ในสัปดาห์ฝนนี้นะคะ วันที่หนึ่งค่ะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดฝนนะคะ มาเรียนรู้กันว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันที่สองค่ะ เด็กๆจะพบกับคุณแน็กนะคะ ในวันนี้ค่ะ คุณแน็กจะทำการทดลองการเกิดฝนนะคะ ให้เด็กๆคอยติดตามกันนะคะ วันที่สามค่ะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ ขออนุญาตให้ผู้ปกครองเตรียมอุปกรณ์ดังนี้ให้น้องๆนะคะ หนึ่ง กระดาษ สอง ดินสอสี สาม กาว สี่ หลอด ห้า ไม้บรรทัดค่ะ วันที่สี่ค่ะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ วันนี้คุณครูพลอย มีเพลงเมฆฝนมาให้นักเรียนได้สนุกกันค่ะ และวันที่ห้าค่ะ กิจกรรมเกมการศึกษาค่ะนักเรียน เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนเกี่ยวกับการเกิดฝนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาอยู่กับคุณครูข้าวโพดอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันในหน่วยฝนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้หน่วยฝนโอ๊ยตอนนี้ฝนตกหนักเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่หลบฝนกันก่อน โอ๊ย ตอนนี้คุณครูเข้ามาหลบอยู่ในป้ายรถเมล์แล้วค่ะนักเรียน อ่าช่วงนี้นะคะ ฝนตกหนักแล้วก็ตกบ่อยด้วยค่ะ นักเรียนต้องรักษาสุขภาพนะคะ เพราะว่าโรคที่มากับหน้าฝนนะคะ นักเรียนก็จะมีโรคไข้หวัดใหญ่ โรคฉี่หนู อ่าโรคอะไรคะไข้เลือดออก แล้วก็โรคมือเท้าปากค่ะนักเรียน ฝนตกแบบนี้นะคะ เราก็ต้องรู้จักที่จะต้องพกอุปกรณ์กันฝนนะคะนักเรียน ไม่ว่าจะเป็น ร่ม เสื้อกันฝน หรือแม้กระทั่งรองเท้าบูทค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้คุณครูข้าวโพดจะพาไปดูค่ะ วัฏจักรการเกิดฝนว่าฝนนั้นเกิดได้ยังไงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ฝนนะคะเกิดจากดวงอาทิตย์แผ่ความร้อนไปยังแม่น้ำลำคลองทำให้เกิดไอน้ำนะคะลอยขึ้นบนท้องฟ้า เมื่อไอน้ำลอยขึ้นบนท้องฟ้าก็จะเกิดการรวมตัวกันกลายเป็นก้อนเมฆค่ะ เมื่อไอน้ำนะคะรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆจำนวนมากนะคะ ก็จะทำให้ก้อนเมฆนะคะ เกิดเป็นฝนตกนั่นเองค่ะ
ทีนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าฝนเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง อ่าถ้างั้นนะคะนักเรียนเดี๋ยววันนี้คุณครูข้าวโพดจะสั่งการบ้านนะคะให้นักเรียนทำใบงานในหน่วยฝนใบที่หนึ่งนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฏจักรของการเกิดฝนอย่าลืมเขียนแล้วก็ระบายสีให้สวยงามแล้วถ่ายภาพมาส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูข้าวโพดขอตัวก่อนค่ะไปก่อนแล้วบ๊ายบาย